ขอต้อนรับโปรจีโน่ค่ะ คุณอาฒยา ฐิติกุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจีโน่ครับมาเที่ยวไทยเหรอครับ
มาไม่ โปรจีนอาจจะเหมือนเป็นโปรประเทศจีนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปคนไปคนมาเอิ่มพักผ่อนค่ะ off season อยู่กับครอบครัว
อ๋
อ
ที่ไทย
ื
อโอเคนี่นะมามามา
ม ค่ะ
มามาครั้งนี้มา กี่วันอะไรยังไงครับ
ก็อยู่น่าจะเกือบเกือบสองเดือนค่ะแล้วก็เดี๋ยว
สองเดือนแล้วก็จะต้องกลับไป
ต้องกลับไปอเมริกาไปแข่งค่ะ
ไปแข่งอีกนะฮะคือตอนนี้ต้องบอกว่าตัวน้องน้องจีโน่เองคือเป็นเป็นโปร
อืม
คือเป็นนักกอล์ฟเอาง่ายๆนักกอล์ฟหญิงมือหนึ่งของโลกเนี่ย
ค่ะใช่
ถูกไหมฮะเป็นมือหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ของโลกนะแล้วฝ่ายชายนี่เป็น
ใช่ค่ะ เป็นคนอเมริกันค่ะ
ค่ะ
น้องน้องน้องเอ่อตีกอล์ฟมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
จินตีมาตั้งแต่หกขวบค่ะ
หกขวบ
อืม
ยังยังเด็กยังเด็กคุณพ่ออยากให้ตีกอล์ฟหรือว่าหนูอยากตีเองลูก
เอ่อคุณครอบครัวอยากให้เล่นกีฬาค่ะ
อืม
แล้วก็แบบพ่อกับกงก็อยากให้เล่นกีฬาเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
แบบจะได้ไม่ต้องมารอทีมเลยนะคะแล้วก็เป็นกีฬาที่แบบถ้ามีศักยภาพก็แบบแบบเป็นอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
ก็เลยเริ่มแบบว่าเรียนมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เด็กๆเลยใช่ค่ะ
ๆโอ้โห แต่ปัจจุบันขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอ่ยนามสกุลเอ้ยขออนุญาตเอ่ยอายุสักนิดได้ไหมยี่สิบสองใช่ไหม
อืม
ยี่สิบสองค่ะ
ก็กี่ปีเองอะพี่หมวยหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบกว่านะคะ
สิบกว่าปีเอง
สิบกว่าปี ค่ะ
สิบกว่าปีนี้ถือว่าขึ้นมาอยู่เบอร์หนึ่งของโลกนี่มัน เนาะพี่หมวย
ค่ะ น่าชื่นชมมากค่ะ แล้วก็ของโปรจีโน่อะค่ะ เวลาที่เล่น โปรจะบอกว่าเล่นให้สนุก อ่า เล่นให้สนุกในแบบฉบับของโปรจีโน่มือหนึ่งของโลกนี่ยังไงล่ะคะ
จริงๆมันก็เหมือน enjoy อะค่ะพี่หมวยเพราะว่าแบบเอ่อบางคนทุกคนมีสไตล์การเล่นของตัวเอง
อืม
บางคนอย่างเพื่อนแบบรุ่นพี่จีนเนี้ยเขาก็จะเป็นคน intense แบบโฟกัสไม่ค่อยคุยอะไรอะค่ะแต่จินจิน
ครับ
อืม
รู้สึกว่าความเป็นตัวของจินเพราะจินเป็นคนแบบเอ่อสนุกตลกอยู่แล้วอะไรด้วยความเป็นตัวเองเลยอะค่ะก็รู้สึกว่าเล่นให้เป็นตัวของตัวเองก็คือสนุกมันก็จะเป็นเวลาที่จินเล่นได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
หนูก็มีของตัวเองไปประมูลอะไรนะคะแล้วเราก็สมทบทุนแล้วก็เพื่อไปสร้างอาคารเรียนเพราะว่าหนูเป็นคนราชบุรีค่ะ
ค่ะ
อ่า
หนูก็เลยอยากทำทำอะไรให้บ้านเกิด
อืม
ก็เลยเอ่อเอ่อเล็งโรงเรียนที่ที่ต้องการอาคารเรียนแล้วก็ไปสร้างให้แล้วก็เอ่อเราเพิ่งไปส่งมอบมาเมื่อต้นเดือนค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหเขาบอกมี สายการบินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละคือเขาบอกว่า เขาบอกเขาจ้างเจ็ดร้อยล้านเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
ไม่จริงค่ะพี่หนุ่ม
ไม่จริงใช่ไหมฮะ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
แต่น้องได้ยินข่าวนี้ใช่ไหมครับ
ได้ยินค่ะตะกี้ก็เอ่อกับอายุธก็คุยกันมา
เหรอครับ
<laughs> อายุธก็บอกว่าแบบโอ้โหรวยแล้วหนูไม่ไม่จริงค่ะ
อืม
ไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
เจ็ดร้อยล้านนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้เพราะมีข่าวคุณผู้ชมครับมีข่าวก่อนอันนี้บอกว่าเนี่ยโปรจีนเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยคือมีแบบพรีเซนเตอร์มาต่อคิวรอเยอะ
อืม ค่ะ อืม
รวมไปถึงที่กาตาร์ด้วยก็เจ็ดร้อยล้าน
ค่ะ อืม ไม่จริง
แต่ที่ ไม่จริง
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงแต่ที่อันเนี้ยเขาบอกอันนี้จริงเขาบอกว่า สี่ปีเนี้ย โกยเงินมาห้าร้อยล้านแล้ว
<laughs> อันนี้ จริงค่ะ
นี่เห็นไหม
โอ
อัน้นี้จริงคือแข่ง
ค่ะ
อันนี้จริง
กอล์ฟอ่ะคุณผู้ชม
อืม ก็เป็นโปรอาชีพเป็นมืออาชีพค่ะทีนี้งั้นถามโปรจีนว่าห้าร้อยล้านบริหารจัดการเงินยังไงอะคะ
เป็นมืออาชีพ
จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นนะคะพี่หมวยหนูโดนภาษีอเมริกาเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ มีคำแนะนำอะไรไหมคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนนี้ให้เด็กๆเล่นกอล์ฟกันเยอะแล้วก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จแบบน้อง
เหมือน ลูกสาวพี่ก็เรียนอยู่
อืมน้องมาอยู่เรียน
ค่ะ
ใช่มาอยู่เรียน
อยู่
ค่ะ
อยู่ก็ยังตีแต่ท่าไม่ค่อยยังไม่ค่อยสวยเลยตีท่าก็แก๊กก็แก๊กทำไงดีอะ
<laughs> จริงว่ามันมัน มันมีหลายทางมากเลยค่ะที่ที่จะสำเร็จแล้วก็คือมันไม่ได้มีใครการันตีได้ด้วยว่ามันเป็นทางไหนที่จะ
ครับ
อืม
ที่จะสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จริงว่าแบบเอิ่มอย่าอย่าอย่า
อืม
expect กับกับน้องๆเยอะอย่าอย่า
อืม
put pressure ให้น้องๆเยอะเพราะว่าจริงว่าแบบเอิ่ม หนูเชื่อว่านักกีฬาแต่ละคนมีสิ่งที่ที่ตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่ใช่ทุกคนที่จะ
ครับ
handle pressure ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้น้องเล่นอย่าง
อืม
enjoy อย่างมีความสุขแล้วก็เขาจะอยากทำมันออกมาได้ดีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
มีคนพูดกันเยอะมากว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยเราพูดได้แต่สุดท้ายเขาบอกเป็นกีฬาคนรวย
อืม
จริงๆแล้วคือก็น่าจะมีการสนับสนุนในทางภาครัฐด้วยเหมือนกันนะในส่วนนึง
มีบ้างแต่ไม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 ่เยอะมากค่ะจริงๆต้องเป็นพ่อแม่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เด็กอะเป็นพ่อแม่ค่ะ
อืม
แต่ถามว่าเป็นกีฬาคนรวยจริงไหมคือก็จริงที่อุปกรณ์กอล์ฟแพงมาก
อืม
อืม
น้ำเมื่อก่อนของจีนตอนที่เล่นก็คือแบบซื้อมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
โอ
ถ้ามันถูกลง้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบณตอนเด็กๆเลยก็คือแบบ
ม
พอพอเด็กมันสูงขึ้นเร็วใช่ไหมคะโตเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบต้องต่อไม้เอาเองค่ะ
ค่ะ อ่า
อ่
อ๋อ
คือไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
าโอเค
อืม
เออมันก็มีทางอยู่แล้วก็สปอนเซอร์เดี๋ยวนี้ก็จริงๆก็สปอนเซอร์ทางกอล์ฟก็ ค่อนข้างมีเยอะค่ะ
โอเค
อืม
อ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายประสบความสำเร็จเป็นมือหนึ่งโลกหญิง
ค่ะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะอืม
นะฮะ ครับผมครับ
วันนี้ขอบคุณน้อง
อ่ะ
จีโน่มากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
โปรจีนัค่ะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
มาสร้างแรงบันดาลใจ
ไว้วันหลัง มาสอน
มาอยู่ น่ารั
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กน้องน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
TikTok หรือท้าฟันค่าขนส่งฟรีฟรีฟรีวันนี้ที่ร้านใจโอโฮมช็อป ฟรีลดค่าขนส่งทุกออเดอร์ กดสั่งได้เลยตอนนี้